ดีจ้าวิยินดีด้วยนะที่เธอได้รับปริญญาโทแล้วเธอเก่งมากเลยเราไม่ได้เจอกันตั้ง10 กว่าปีแน่เธอคว้าปริญญาโทและยินดีด้วยจ้า
ฮัลโหล สวัสดีจ้า เพื่อนวี แหมวันนี้นะคะ เพื่อนก็จบแล้ว จบปริญญาโทด้วย อิจฉาแอบอิจฉาเพื่อนไม่ได้ครึ่งหนึ่งของเพื่อนเลยเนี่ย ก็ขออวยพรให้เพื่อนวินะคะ มีแต่ความสุขแล้วกัน จบมาแล้วก็ ขอให้ได้งานดีๆ ได้เงินเดือนเยอะๆเนาะเจ้านายรักนะคะ แล้วก็อย่าลืมเพื่อนคนนี้ล่ะ แล้วก็แก๊งเพื่อนๆด้วย แก๊งเลิฟหลุยนั่นเอง ก็ยังไงก็ถ้ามีโอกาสเนาะเดี๋ยวเรานัดเจอกันกินข้าวปาร์ตี้นะเชิญพ่อหลุยมาด้วยโคตรอยากเจอเลยคิดถึงทุกคนเลย เออทั้งไอบีไอวิไอออฟมีใครอีกวะลืมปะลืมตัวเองลืมปุ้ยลืมพ่อหลุยด้วย โอเคคิดถึงทุกคนอยากเจอแกก็ ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆอย่างเลยคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาแล้วกันเนาะจบแล้วก็ ดีใจดีใจมากๆเลย เดี๋ยวเพื่อนก็ จะ เรียนเหมือนกันอยากจบ เดินตามความฝันเพื่อนเหมือนกัน โอเคนะ เดี๋ยวนัดเจอกันจ้า บ๊ายบาย
จ้าเพื่อนวียินดีด้วยนะเรียนจบแล้วเนาะก็ วันที่รับปริญญาขอโทษด้วยนะที่ไม่ได้ไปนะยังรักเหมือนเดิมคิดถึงนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย
ยินดีด้วยนะวี จบปโท เอาปเอกต่อเลยปะ ดีใจด้วยจริงๆแล้วทีนี้ ไม่ได้ลืมนะ ว่า วิรับปโทแต่ ที่มาช้าเพราะว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์ วิอยู่ ถ้าอยากรู้เดี๋ยวไปดูเลย
ให้น้องวินะครับก็ได้ข่าวนะครับว่าจบปริญญาโทเรียบร้อยแล้วนะก็ยินดีด้วยนะครับขอให้มีความสุขมากๆเลยนะครับเก่งมากๆสู้ๆชีวิตเหลืออีกตั้งเยอะตั้งแยะที่จะต้องมาปวดหัว ที่จะต้องมีความสุข โชคดีจ้ะ